ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOB STORY นะฮะ ก็อยู่ในหน้าเกมของ Dead Rails เหมือนเดิมทุกคนนะครับ เกมนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการผ่านปราสาทแวมไพร์แบบง่ายๆก็แล้วกันทุกคนนะครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันได้เลยนะฮะ คลิปนี้ขอกำลังใจพี่สัก10ไลค์แล้วกันนะฮะ มาทุกคนไปรับชมกันเลยดีกว่านะฮะวันนี้ทำยังไง มาครับทุกคนก็เจอปราสาทแวมไพร์ไปที่เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 38,800 เมตรนั่นเองนะฮะ ส่วนอาชีพที่นำเข้ามาก็คือแวมไพร์นั่นแหละทุกคน อ่ะซื้อลวดหนามมาด้วยนะฮะ ก็เป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับวิธีการผ่านปราสาทแวมไพร์แบบง่ายๆเนาะ ก็เหมือนเขาจะแก้กลับมาให้ใช้ได้แล้วนะฮะสำหรับลวดหนามนะ ตอนแรกมันใช้ได้ใช่ไหม แล้วรู้สึกว่าทางทีมงานเขาจะแก้ไว้ทุกคนกลับมาใช้ไม่ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวจัดการพวกคาวบอยก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะมุ่งสู่ปราสาทแวมไพร์เลยดีกว่าฮะจังหวะนี้ เรามาลอง test ลวดหนามกันนะฮะลวดหนามอันเดียวสยบทั้งปราสาทหรือเปล่า <laughs> มันจะเป็นลวดหนามอันเดียวสยบทั้งปราสาทนะฮะอ่ะน้ำมันงูพร้อมนะฮะจังหวะนี้อ่ะเอาดาบขึ้นหน่อยแล้วกันเผื่อได้ใช้ดาบนะฮะอ่ะตัวนี่ไงตัวนี้เลยนะอ่ะน่าจะใช้ได้นะรู้สึกว่ามันกลับมาหนักเหมือนเดิมแล้วนะทุกคนสำหรับลวดหนามนะฮะพี่โตเรามาแล้วเพียบเลยเป็นไงเป็นไงไม่ขยับเลยฮะพี่โตมาดันก็ไม่ขยับทุกคนอ่ะเนี่ยฮะสับสบายเลยเห็นปะยิงสบายเลยเป็นไง <laughs> ยิงหัวนะฮะยิงหัว <laughs> ไอ้นี่ก็ยิงหัวเหมือนกันนะทุกคนเป็นไงหมาป่าโปรตีนฮะพี่โตเราเรียบร้อยเด้เห็นปะลวดหนามอันเดียวสยบทุกสิ่งทุกคนสยบทั้งปราสาทฮะนี่ไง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 ง้างแล้วฟัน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 ติดปะอ่ะติดว่ะติดแล้วทุกคนเอาเดพี่โตต่อยกันยับเลยดูดิ <laughs> โอ้นวลยับเลยนะฮะวิ่งเป็นหนังตะลุงแล้วจังหวะนี้ตัวไหนเป็นตัวไหนไม่รู้อะเนี่ยฮะเห็นไหมโอ้ยเก็บผิดนี้เรียบร้อยนะเมื่อกี้นะนี่ฮะสบายสบายแล้วคืนนี้เป็นคืนแวมไพร์ด้วยยิงฟรีไปดิเห็นไหมมันติดเว้ยทุกคนยิงทะลุปะวะเฮ้ยน่าจะได้อยู่วะเมื่อกี้เอ้ยเจอตีหลังคืนนี้เป็นคืนแวมไพร์ด้วยนะฮะโชคดีหน่อยคือแวมไพร์เขาไม่ได้ปรับกลับนะว่าปกติอ่ะมัน warp มาหาเราข้างหลังใช่ไหมตอนนี้มันวิ่งแบบมันวิ่งอ่ะมันไม่มี warp แล้วเว้ยทุกคนสบายสบายนะฮะไม่ต้องกลัวแวมไพร์เข้ามาหลังแล้วนะฮะจังหวะนี้เป็นไงสบายปะลวดอันเดียวสยบทั้งปราสาทอย่างที่บอกทุกคน ตีฟรีนะฮะไม่ต้องวิ่งหนีแล้วเอ้ยมันหลุดออกมาว่ะ ตัวนี้หลุดออกมานะฮะ โอ้ย วิ่งข้ามรั้วมาเฉยเลยนะฮะ มันวิ่งข้ามลวดหนามมาเฉยเลยว่ะทุกคน อ่ะแต่ไม่เป็นไรฮะยังอยู่ ในการควบคุม <laughs> ยังอยู่ในการควบคุมเดี๋ยวเก็บมาก่อนไอ้พวกนี้เก็บมาก่อน เดี๋ยว ต้องยิงตรงนี้ก่อนนะฮะอ่ะทะลุอยู่นะฮะจมูกมันโผล่ <laughs> จมูกมันโผล่ออกมานอกหน้าต่างนะ จมูกมันโผล่ออกมานอกหน้าต่างเว้ยอุ้ยเต็มเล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 ย เนี่ยฮะเป็นไงง่ายไหมทุกคนปราสาทแวมไพร์ ชิวๆลวดหนามอันเดียวนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าลวดหนามที่ใช้แล้วนะฮะมันจะกันได้หรือเปล่านะไอ้นี่คือลวดหนามมือหนึ่งเลยนะฮะเพิ่งซื้อมาจากร้านค้าเลยนะ <laughs> อ่ะวิ่งล่อออกมาดิมีไหมมีไหม อุ้ยแวมไพร์เต็มเลยว่ะ ดักแวมไพร์ดิโอ้โห เป็นไง แวมไพร์เดินติดเพียบทุกคน เป็นไงเดือดจัดนะฮะ เอาเรื่องวะ ดูดิติดหมด อันนี้น่าจะหลุดออกมาหลุดออกมาจริงว่ะมันมีรูให้ช่องมันมีช่องมีรูให้เดินออกมาอยู่นะ หมดปะ น่าจะหมดแล้วนะหมดแล้ว หมดแล้วทุกคน เฮ้ยพี่โตมีแค่นี้เองเหรอ ปกติแวมไพร์มันจะไม่เหลือแล้วนะ เพราะว่ามันวาร์ปออกมาไม่ได้แล้วทุกคนอุ้ยตรงนี้เพียบเลยดูดิเป็นกองเลยฮะยิงทะลุไปดิ ปกติจะไม่เจอแบบนี้นะฮะมันจะวาร์ปมาหาเราหน้าปราสาทนะครับ น่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้วแหละทุกคน หมดนะฮะ จังหวะนี้เก็บเงินบอลแบบฉ่ำๆนะฮะลวดอันเดียวเป็นไง <laughs> อ่ะ1ใบ2ใบ3ใบ4ใบทุกคน5 6นะฮะ6ใบ ห้องนี้มี6ใบอ่ะทุกคนแล้วก็มีปืนนะฮะอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปสรุปปราสาทแวมไพร์เหลือแบงค์แดงเงินบอลเท่าไหร่ ยังเหลือเท่าเดิมไหม6ใบนะฮะ7 8นะฮะแล้วก็มีดแวมไพร์อ่ะฮะ ตรงนี้9นะครับ10ใบว่ะทุกคนอ่ะมาดูห้องนี้ต่อนะฮะ ตรงนี้มีอีก11ใช่ไหม อ่ะ12โอ้ออกไม่ได้ <laughs> ออกไม่ได้เก็บหนังสือก่อน ติดหนังสือ12ใบแล้วนะ อ่ะ13 14 15ครับ16ใบ16ใบเหมือนเดิมทุกคน15 16ใบเหมือนเดิมนะครับสำหรับ เงินบอลนะครับในปราสาทแวมไพร์นะฮะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับสำหรับวิธีการจัดการพวกพิโตนะฮะหรือว่าพวก monster นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวแวมไพร์หรือว่าหมาป่าโปรตีนในปราสาทแวมไพร์ครับง่ายๆฮะแค่ซื้อลวดหนามมา1อันนะครับก็จบได้แล้วเนาะ อ่ะ รู้สึกว่าพี่โตมันน้อยไปปะ มี9ตัวเองเหรอปกติมีเป็น10เลยนะ ปกติมีเป็น10เลยใช่ไหมทุกคน15ตัวได้นะถ้าจำไม่ผิดรอบนี้มี9ตัวเองเหรอ ไปไหนหมดอ่ะ ชั้นบนไม่น่ามีแล้วนะฮะ มีแค่นี้จริงว่ะทุกคน มีน้อยเกินนะฮะแปลกๆอ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับขอกำลังใจสัก10ไลค์แล้วกันนะฮะไว้เจอกันครับสวัสดีครับ